สวัสดีครับ ผมอันพรหมญาณนะครับ วันนี้จะมาดูสุขภาพของคนวันพุธนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ใบแรกนะครับ ไกรทองปราบชาละวัน อันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพในการเดิน สุขภาพในการเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับโรคเรื้อรังต่างๆ อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับ และยังหมายถึงอุบัติเหตุจากการเดินทาง การสูญเสียอวัยวะต่างๆนะครับ และการทะเลาะวิวาทกับคนแปลกหน้า อันนี้ให้ระวังหน่อยนะครับสำหรับคนวันพุธ ใบที่สองครับพระเกศมงคล อันนี้ระวังเกี่ยวกับทางน้ำนะครับ ภูมิแพ้ไซนัสโพรงจมูกอะไรต่างๆ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับน้ำด้วยนะครับ สุดท้ายทศกัณฐ์ออกรบก็ยังหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งการทะเลาะวิวาททางอารมณ์อยู่ด้วยนะครับ หากให้ระวังหนักๆอีกเรื่องก็คือ มะเร็ง เบาหวาน ความดันอะไรต่างๆ มีโอกาสที่จะผ่าตัดค่อนข้างสูงนะครับ ก็ หลักๆก็ สองใบนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับการเดินทางหน่อยครับหรือกลางคืนกลางค่ำกลางคืน เพราะมันจะมีปัญหากับคนแปลกหน้านะครับ ระวังเรื่องนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ